เสียงผีล้างป่าช้าเวียดนาม สู่ลำโพงรถแห่ชายแดนไทย ปฏิบัติการจิตวิทยาที่โลกต้องจารึก สวัสดีครับชาวไทยมิธทุกท่าน ที่กัมพูชาโวยวายว่าปฏิบัติการเสียงผีของเราไร้มนุษยธรรมแอดบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศข้อไหนห้ามนะครับ ที่นี้มาเข้าเรื่องมันๆกันดีกว่า ข่าวปฏิบัติการรถแห่ครองพิภพของพี่กันจอมพลังที่บ้านหนองจานกลายเป็นมิติใหม่ของการตอบโต้ แต่รู้ไหมครับว่าแผนใช้เสียงผีปั่นประสาทศัตรูแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อ หกสิบ ปีก่อนในสงครามเวียดนาม วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กัน เรื่องนี้ต้องย้ำว่าเราไม่ได้เริ่มก่อนนะครับ แต่เป็นการตอบโต้เมื่อการยั่วยุและการรุกล้ำอธิปไตยมันถึงที่สุดเพื่อประกาศให้รู้ว่าคนไทยไม่ยอมให้ใครมาหยาม นี่คือภูมิปัญญาแบบไทยๆที่ฝรั่งต้องทึ่ง อเมริกาต้องใช้ลำโพงยักษ์ขนไว้กับเฮลิคอปเตอร์เพื่อกระจายเสียงกลางป่า แต่บ้านเราใช้รถแห่ครับของที่เห็นกันตามงานวัดงานบวชถูกพลิกโฉมให้กลายเป็นอาวุธจิตวิทยาเป็นสไตล์กวนประสาทแต่ได้ผลที่ไม่มีในตำราไหนหลักการของมันคือสร้างสภาวะคุกคามที่คลุมเครือทำให้สมองศัตรูแฮงไปเลยเพราะไม่รู้จะกลัวผีหรือลมเครื่องบินรบจริงความสับสนนี่แหละครับที่บั่นทอนกำลังใจได้ดีที่สุดย้อนกลับไปหกสิบปีก่อนที่เวียดนามเมื่ออาวุธทำลายได้แค่ร่างกายแต่ทำลายหัวใจทหารเวียดคงไม่ได้สหรัฐจึงสร้างอาวุธที่ทำลายถึงจิตวิญญาณนั่นคือปฏิบัติการลับ Operation Wandering Soul ปฏิบัติการนี้คือการแฮกเข้าระบบความเชื่อของคนเวียดนามโดยตรงที่เชื่อว่าคนตายไกลบ้านจะเป็นผีเร่ร่อนอเมริกาเลยสร้างเทปผีหมายเลขสิบขึ้นมาซึ่งเทปนี้ในเน็ตมีให้ฟังนะครับชาวไทยมิธใครใจกล้าลองไปหาฟังกันได้บอกเลยว่าหลอนใช้เล่นเป็นเสียงวิญญาณเพื่อนทหารร้องคร่ำครวญเตือนว่ากลับบ้านเถอะก่อนจะเป็นเหมือนทันเสียงนี้ถูกเปิดจากลำโพงกลางป่าทุกคืนแน่นอนว่าเวียดกงก็โต้กลับโดยโฆษณาชวนเชื่อว่านี่เป็นกลลวงจากเวียดนามสู่ชายแดนไทยแม้จะห่างกันหกสิบปีแต่แก่นของมันคือการครอบงำเชิงสัญลักษณ์เป็นการประกาศกร้าวว่าฉันเข้าไปในหัวแกและทำลายความสงบสุขของแกได้ทุกเมื่อและที่บ้านหนองจานได้ผลไหมคำตอบก็ชัดเจนจากเสียงโวยวายของฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับแต่เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ว่าเส้นแบ่งระหว่างยุทธวิธีที่ฉลาดกับความไร้มนุษยธรรมมันอยู่ตรงไหนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดก็ยังเป็นความกลัวในใจเราวันนี้มันคือเสียงจากรถแห่วันหน้าจะเป็นอะไรชาวไทยมิธคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ